สวัสดีค่ะ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการร้องเรียนการปฏิบัติราชการของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ การร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินไม่มีขั้นตอน หรือแบบฟอร์มที่ยุ่งยาก ไม่เสียค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายใดๆ ประชาชนสามารถร้องเรียนผ่านสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก โดยเรื่องร้องเรียนที่สามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน และผู้ร้องเรียนต้องแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจน เพียงพอที่เจ้าหน้าที่สอบสวนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะประสานไปยังหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องได้ ตัวอย่างเรื่องร้องเรียนจากสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดหก ที่แก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน โดยการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐ
เป็นกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาพื้นผิวจราจรเป็นหลุมเป็นบ่อ ภายหลังจากได้รับการแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ดำเนินการประสานไปยังหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวเรียบร้อยนะครับ เป็นกรณีที่ประชาชนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้รับความเดือดร้อนจากท่อน้ำประปาชำรุดนะครับ จึงได้ประสานงานไปยังผู้ใหญ่บ้านในชุมชนดังกล่าวนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้กับประชาชนในชุมชนแล้วเช่นกันนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับ เป็นกรณีที่ประชาชนในกรุงเทพมหานคร ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณทางเดินสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ชำรุดนะครับ พอได้รับแจ้งนะครับ ได้ประสานไปยังศูนย์ฮอตไลน์สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ภายหลังจากการได้รับการประสานนะครับ ทาง บี ที เอส ก็ไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี้ให้กับประชาชนเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ
เป็นกรณีที่ผู้ร้องเรียนได้พาบุตรชายอายุ สิบสี่ ปี ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนที่อำเภอ เนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนหาย แต่ปรากฏว่าคิวเต็มไม่สามารถทำได้ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นบุตรชายจะต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จึงได้ประสานทางโทรศัพท์ไปยังอำเภอ ซึ่งทางอำเภอก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ได้ดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนให้หลังจากที่หมดคิวแล้ว
ประชาชนสามารถรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฝากข้อความเสียงให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับพร้อมให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน